สวัสดีค่ะ เซลล์ลูกตาลนะคะ ทีมงานประเสริฐผลยูสคาสาขาร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะน้องตาลมาส่งมอบนะคะรถคันนี้เลย อยู่ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยนะคะ เคสนี้ สวัสดีค่ะลูกค้า ค่ะเอ่อคุณลูกค้าทำเรื่องกับทางร้านเราเป็นยังไงบ้างคะขั้นตอนการให้บริการต่างๆ
ก็ดีครับ ก็สะดวกรวดเร็วดีครับผม
อ๋อโอเค แล้ววันนี้น้องรับรถเท่าไหร่คะจ่ายเงินดาวน์เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทครับ
ค่ะ ก็อย่างนี้นะคะ อย่างที่เราโฆษณาไว้เลยนะคะ ลูกค้ารับรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับเราได้นะคะ เพราะว่าเคสนี้เรามาทำสัญญาลูกค้าที่บ้านแล้ววันนี้มาส่งมอบรถ ก็รับรถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ไม่มีค่าบริการส่ง หรือว่าไม่มีค่าทำสัญญาใด ๆนะคะ รับรถง่ายๆ ได้รับรถใช้งานทันใจนะคะ สนใจติดต่อประเสริฐผลยูสคาสาขาร้อยเอ็ดเซลลูกตาลหรือเซลพี่กีตาร์หรือพี่ตาก็ได้นะคะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อเซลล์คนไหนติดต่อมาเลยนะคะ ถ้าอยากรับรถใช้งานทันใจแบบนี้ วันนี้เดี๋ยวน้องตาลขออนุญาตส่งมอบรถต่อก่อนนะคะ ฝนตกแล้ว สวัสดีค่ะ
Yo, Bob Ross, you're the best, no argument. You paint masterpieces and make the colors come alive with your afro and soft voice. You bring peace. I feel at peace watching the joy of painting. Every stroke of your brush is a work of art, creating landscapes and bringing love to your heart. You show me that there are no mistakes, just happy accidents, Bob. Your talent and kindness won my heart in an instant. Bob Ross.